สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอ๋อยก็จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับการดาวน์โหลดคลิปจากไลฟ์สดใน Facebook ของเรานะคะ เพื่อใช้ในการสร้างคลิปเรียวหรือว่าคลิปยาวโพสต์ Facebook นะคะ เป็นคอนเทนต์ เอาไลฟ์สดตอนไปตลาด คลิกที่จุดไข่ปลามุมบนของคลิป กดเซฟวิดีโอ ไปที่โฟลเดอร์ตลาดเช้า สร้างโฟลเดอร์ใหม่ก็ได้นะคะ View Item เลือกคลิปที่เราต้องการ กดที่ไข่ปลามุมบนขวามือ Copy Link ไปที่ Google Chrome ไป search คำ
No, it's because you didn't like hearing your boyfriend giving evidence, did you?
ว่าดาวน์โหลด คลิป จาก Facebook
After her
เลือกเว็บไซต์ที่ขึ้นมาเป็นอันดับแรก Snap Save วางลิงก์ของเราวางลิงก์ดาวน์โหลด
lawyer who represented told the Daily Express that Lucy Letby.
เลยนะคะ ปิดหน้าต่างโฆษณา แล้วกดดาวน์โหลด มุมล่างขวา รอระบบดาวน์โหลดจนเสร็จ เมื่อเสร็จแล้วกด Open in Open in Download เลือกคลิปที่เราดาวน์โหลด คลิกสัญลักษณ์มุมล่างซ้าย เซฟวิดีโอ คลิปที่เราดาวน์โหลดมานะคะ จะไปอยู่ที่อัลบั้มในมือถือของเรา เราสามารถใช้คลิปนี้ไปตัดแต่งโดยใช้แอปพลิเคชัน เป็นคลิปสั้น คลิปยาว เป็นคอนเทนต์ โพสต์ใน Facebook หรือเพจได้เลยนะคะ ครั้งต่อไปอ๋อยจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชันในการตัดต่อคลิปค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ